สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกับการรีวิวมีดพับนะครับ คลิปนี้เราก็อยากจะยังอยู่กับมีดพับสวิสนะครับ หรือว่า Victorinox Swiss Army Knife นะฮะ ก็จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการดูอายุมีดจากใบมีด และคลิปนี้นะครับ มันมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ดูอายุมีดได้เหมือนกัน นั่นก็คือที่เปิดกระป๋องนะครับแล้วมันจะดูยังไงล่ะ แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีคู่มือในการดูหรือว่าแมนนวลนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำการปริ้นออกมาจากเว็บนะครับ มันสามารถใช้ดูอายุของมีดได้นะครับ โดยการดูที่ที่เปิดขวด ทีนี้จากรูปเนี่ยมันมีสอง สองชุดใช่ไหมครับ มีชุดบนและชุดล่าง ชุดบนเนี่ยคือการดูฝั่งนี้นะครับแบบนี้ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น ห้า ช่วงอายุก็คือปี ห้าสิบ ถึง หกสิบ นะครับ ปี หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ แล้วก็หลังปี สองพันห้า นะครับ จากมีดทั้งหมดเนี้ย เมื่อเราดูรูปบนนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีสัญลักษณ์พวกนี้ แปลว่าเป็นมีดที่ผลิตหลังจากนั้นนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูรูปต่อมาเนี่ย มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันแยกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คืออีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อเราพลิกมาอีกด้านเนี่ย เราจะเห็นว่าความแตกต่างนะครับ เราสามารถดูได้จากอะไร เราสามารถดูได้จากส่วนเว้าของตัวปากกระป๋อง ไอตัวปากที่เปิดที่เปิดกระป๋องนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่สอง สองเจนแรกแน่นอน มันก็จะเหลือสามเจนหลัง ทีนี้เราต้องมาดูว่ามันผลิตปีไหนนะครับ ถ้าอย่างผลิตปี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ย มันจะเป็นเว้าเข้ามาเยอะมากนะครับ เราก็มาดูว่าจากมีดที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่มีตัวไหนเข้ามาลึกเลย แปลว่ามันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ดูกันต่อไป พอมาดูช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ เมื่อผมดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็คือผลิตปีช่วงปี แปดสิบ ถึงปี เก้าสิบ และเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้ามาแล้วเนี่ยก็จะสามารถดูตรงบริเวณใบมีดได้นะครับ ซึ่งใบมีดเล่มนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่ามันถูกหรือเปล่านะฮะ อ่าใช่สัญลักษณ์ที่อยู่บนใบมีดนะครับ ทั้งสองฝั่งเป็นสัญลักษณ์ที่ผลิตกันอยู่ในช่วงปี แปดสิบ นะครับต่อมาก็ผมเห็นเล่มเดียวนะที่เป็นปี แปดสิบ เพราะฉะนั้นอีกสามเล่มเนี่ยมันก็จะต้องเป็นปีหลังปี สองพันห้า นะครับ เพราะว่าการ เข้ามาของ เนื้อเหล็กนะครับ มันเข้านิดเดียวนะครับ แปลว่า มีดพวกนี้ต้องผลิตหลังปี สองพันห้า นะครับ และเพื่อเป็นการยืนยันเราก็จะต้องดูจาก ใบมีดนะครับ ซึ่ง ข้อความที่ระบุบนใบมีดทั้งสองด้านนะครับ เป็น ข้อความที่ผลิต ใช้กันในช่วงหลังปี สองพันห้า เป็นต้นมานะครับ ยืนยันเพื่อเป็นการยืนยันต้องดูใบมีดนะครับ โอเค เรียบร้อย แปลว่า อ่า เจ้าเล่มนี้นะครับ เล่มเดียวที่ผลิตช่วงปี แปดสิบ และสามเล่มนี้นะครับ ก็ ผลิตหลังปี สองพันห้า ซึ่งการดูจากที่เปิดกระป๋องเนี่ย เราจะต้องดูกับ Victorinox นะครับ หรือว่ามีดพับสวิตรุ่นที่มีที่เปิดเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่สามารถดูกับ พวกรุ่นเล็กๆได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง รุ่นกลางขนาดกลาง บางรุ่นที่ ไม่มีที่เปิดกระป๋องมานะครับ แบบนี้เรียกว่าขนาดกลางนะฮะ เขาจะไม่มีที่เปิดกระป๋องแบบนั้นมา ซึ่งมันจะดูไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีดลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องดูจากใบมีดเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น วิธีการหาอายุมีดนะครับ ซึ่งต้องบอกไปก่อนว่า ปีที่ผลิตมีดเนี่ย ถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจมานะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณบาร์โค้ด มันจะระบุปีที่ผลิตไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งกล่องไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีดนั้นมันผลิตปีไหนนะครับ เราต้องมาดูองค์ประกอบอื่นๆบนใบมีดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่า คลิปหน้าผมจะมีอะไรที่น่าสนใจมารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะสามารถดูได้ทันทีนะครับ ขอบคุณครับ